โอ้ นี่ คลิปนี้จะพาทุกคนมาทำคอนเทนต์หว่านแหนะครับ นี่ ดู ดู หัวตะหว่านบาดเดียวพี่น้อง ปลาค้อน ปลาค้อน เพิ่งหว่านทีเดียวนะครับ นี่เห็นไหม ยังมีปลาอยู่เลยครับ แต่ว่าผมอยากให้ไปดูนะครับ ผมเก็บขึ้นไปกี่ตัวครับ มา เบิ่งเด้อ ของเองเพลงเลยครับพี่น้องเอ้ย ปลาค่อตัวใหญ่ๆ ครับผม สี่ ห้า ห้าตัวเนาะ เทื่อเดียวห้าตัวเนาะเพีย ตัวละเกือบโลครับ นี่แหละครับ คอนเทนต์หว่านแห ว่าสิเฮ็ดเล่นๆ ครับ มันได้อีหลีพุ้น เห็นบ่ มีอีกตัวหนึ่งอยู่พุ้น ปิดจ็อบแล้วครับ มาเบิ่งครับว่าได้จักตัว พาเอามาเบิ่งไกลๆ เด้อครับ มันสิเต้นบ่ <laughs> พุ้น เต็ม พุ้นครับ ตัวบักโลครับ โชว์หน่อย อันนี้หนึ่งตัว นี่ นี่ มีแต่ขนาดเท่านี้นะครับ อันนี้มา โอ้ โอ้ครับ นี่ใส่นี่ไว้เลยครับ ข้างใน ดู ข้างใน นี่ สุดยอด